เรามาดูไพ่ Lenormand กันว่ามีใบไหนเป็น positive หรือเป็นเชิงบวก ใบไหนที่เป็น neutral หรือว่าเป็นกลางๆ และใบไหนที่เป็น negative กันบ้างนะครับ ใบที่หนึ่ง Rider อันนี้เป็นกลุ่มของ positive นะครับ Clover positive นะ Shift positive House โอเค Child Bear Stars Stroke Dog Tower Garden Crossroads Heart Ring Book Letter Lilies The sun The moon The key The fish The angle อันนี้เป็นกลุ่มของ positive นะครับ ต่อไปเป็นกลุ่มของ neutral นะครับ neutral กลางๆ tree birds gentleman lady อันนี้เป็นกลุ่ม neutral นะครับ และในกลุ่ม neutral snake ก็ยังจัดอยู่ในกลุ่ม neutral นะครับ แล้วก็ with ก็เป็นจัดอยู่ในกลุ่ม neutral ถัดไปเป็นกลุ่มที่เป็น negative นะครับ clouds coffin safe the fox the mountain the mice the cross ครับนี่เป็นกลุ่มของ negative สมมุติว่าถ้าเราถามคำถามว่า เอ๊ะเราจะไปทำอะไรดีไหมนะครับ ก็ลองหยิบสุ่มเสี่ยงขึ้นมาหนึ่งใบ ไปดีไม่ดี อ้าว อันนี้เป็น positive ก็แปลว่าไปดีแต่ถามไปดีไม่ดี ไม่ต้องไป อย่างนี้ง่ายๆนะครับสำหรับคำถาม yes no ถ้าเจออะไรที่เป็น positive ก็โอเค ถ้าเจออะไรที่เป็น negative ก็ไม่โอเค ถ้าเป็นถ้าเป็นเจออะไรที่เป็น neutral ก็อาจจะกลางๆนะครับเออทำก็ได้ไม่ทำก็ได้ ถ้าไม่แน่ใจก็อีกอีกใบหนึ่งประกบกันว่าดีหรือไม่ดี อย่างนี้ก็จะเป็นการช่วยตอบ yes หรือ no ให้ชัดเจนอย่างง่ายๆนะครับ ไม่ต้องถามอะไรมาก หยิบใบเดียวก็สามารถฟันธงได้ว่า yes หรือ no.